สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหุบเหววังบาดาล หรือเขาเทียนเหมิงซาน หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าประตูสวรรค์จังหวัดชุมพรนั่นเองครับ เริ่มต้นการเดินทางนะครับ เราได้ออกเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยตั้งแต่ช่วงเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ เราก็ได้เดินทางเพื่อที่ไป หุบเหววังบาดาลเนี่ยใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 7 ชั่วโมง เศษๆนะครับ ไม่ได้แวะไม่ได้พักที่ไหนเลยครับ อาจจะมีเข้าปั๊มแค่ประมาณ 2 รอบเท่านั้นเอง เราก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดชุมพรนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5 หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เนี่ยครับได้จอดรถไว้ข้างๆ แล้วเราก็ เดินขึ้น ตรงทางขึ้นนะครับเนี่ยสัมภาระเราก็มีแค่แบบโดรน GoPro อะไรแค่นั้นครับ
เฮ้ย ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาถึง บนหุบเขาวังบาดาลแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 5:30 เดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นไปข้างบน อันนี้ดูนี่คูบวยคูบวย ลิ้นห้อยเลย
สำหรับการขึ้นไปนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเราก็เอารถมาจอดอยู่ที่ตรงจุดขึ้นนะครับ ตรงที่ทางที่จอดรถเนี่ยกับจุดขึ้นเนี่ยก็ห่างกันแบบไม่ไกลมากครับห่างกันแค่ประมาณ 10 เมตร 5 เมตรนั่นเองครับ จุดนี้จะเรียกว่าพายทันใจนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเข้าห้องน้ำเตรียมตัวให้พร้อมขนสัมภาระเตรียมน้ำอะไรขึ้นไปให้พร้อมเลยนะครับ
ฮะ ตอนนี้อ่ะพี่ลองนี่มาหันมา ตอนนี้นะครับด้านหลังของเรานี่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว ต้องขึ้นไปให้ทันก่อนที่พระอาทิตย์ขึ้นไปดูแสงแรก อันนี้ เห็นทางป่ะ
จากทางขึ้นเนี่ยไปถึงพระพุทธมงคลสิริศรีนาคราชเนี่ยระยะทางประมาณ 680 เมตรครับ เราไปดูกันครับว่าเราจะขึ้นไปเนี่ยก่อนที่จะทันพระอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่าไปครับ อยากจะบอกเลยนะครับว่าหุบเหววังบาดาลหรือเรียกอีกชื่อว่าประตูสวรรค์ชุมพรนะครับ ตั้งอยู่ในสำนักสงฆ์ถ้ำธารน้ำลอดอำเภอสวี จังหวัดชุมพร เป็นภูเขาที่ทอดยาวแล้วมีช่องเขาอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นที่มาของประตูสวรรค์นั่นเอง ที่นี่ได้รับสมญาขานนามว่าเขาเทียนเหมือนซานจังหวัดชุมพรนั่นเอง และเป็นอีกหนึ่งที่ที่สำคัญนะครับ ที่การท่องเที่ยวเนี่ยการันตีว่าเป็นจุด 25 unseen ของการท่องเที่ยวนะครับ เป็นจุดที่แบบว่าชมวิวทิวทัศน์สวยงามมากของธรรมชาติ โดยมีเทือกเขาหินปูนนะครับ ตลอดแนวยาว ทุกคนที่มาเนี่ยครับก็หวังเพื่อจะได้ดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ได้ดูทะเลหมอกนั่นเองครับ สำหรับสาย adventure เนี่ยหรือผู้ที่ต้องการที่พิชิตยอดเขาเนี่ยเป็นระยะทางไปกลับเนี่ยครับ2 กิโลเมตร มีทางเดินบันไดกว่า 700 ขั้นนะครับ ผู้ที่มาพิชิตเนี่ยต้องมีจิตศรัทธาจริงๆ มีพลังอันแรงกล้าจริงครับ ที่จะขึ้นไปบนเทือกเขานี้ได้ครับ คือวันที่เรามาเนี่ยครับเราเดินได้ประมาณสัก300 เมตรเนี่ยเราก็เจอต้นไม้ใหญ่ครับล้มลงมาขวางทางที่เราจะเดินไปครับแล้วก็
ด้านข้างไงพี่
ล้มทับต้นไม้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่
ไม่มันเป็นนี่ไง
มากๆครับแต่ เราก็ไม่หยุดความพยายาม เราก็เดินอ้อมปีนป่ายต้นไม้ใหญ่เนี่ยครับขึ้นไปเพื่อที่เราจะขึ้นไปจุดด้านบนให้ได้ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น
ตอนนี้ต้นไม้ก็ ขวางทางเราอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะ เดินอ้อมไป อีกทางหนึ่ง
ยอมเสี่ยงเลย
ไปตัวเองขึ้นไปเดี๋ยวเขาดูหลังให้
เหล็กงอเลยอะ
ระวังสายไฟนะเนี่ย ไม่มีใครติดน้ำมาสักคนเลยพี่
แล้วสองช่องมันก็จะมา
ก็จบ
คอสกัน
จะถึงยอดแล้ว
สำหรับหุบเหววังบาดาลนะครับมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ500 เมตรนั่นเองครับสำหรับขึ้นมาเที่ยวชมเนี่ยหากต้องการชมพระอาทิตย์ขึ้นและดูทะเลหมอกเนี่ยแนะนำให้มาช่วงเช้าตรู่ครับใช้เวลาขึ้นไปข้างบนเนี่ยครับประมาณ 30-45 นาทีครับแล้วแต่กำลังของร่างกายในแต่ละคนนั่นเอง ทะเลหมอกเนี่ยจะมีมากน้อยเนี่ยครับขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละวันรองเท้าอ่ะเราควรใส่เป็นรองเท้าผ้าใบที่รัดกุมครับเพราะบางช่วงเนี่ยมีหินที่สลับกับทางเดินควรเตรียมอาหารเบาๆเช่นพวกขนมน้ำอะไรติดมือไว้ขึ้นไปครับแล้วก็ควรพกสเปรย์กันยุงขึ้นมาด้วย เราขึ้นมาถึงที่นี่นะครับ ประมาณ 6:30 นะครับพระอาทิตย์ก็ ขึ้นแล้ว แต่กว่าจะขึ้นมาถึงที่นี่ได้ครับ ก็แค่แทบหอบ เราก็เลยแบบพักอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งครับ เพื่อที่จะไป จุดต่อไปต่อ ซึ่งเดินทางอีกประมาณ 150 เมตรเท่านั้นครับ แต่ระยะทางเนี่ยก็ใช่ว่าจะเดินสะดวกสบายนะครับ ทั้งมีความชัน ทั้งมีความลื่นต่างๆครับ เราก็ต้องเดินอีก 150 เมตร เพื่อไปลานพระประจำวันครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราถึงลานพระประจำวันแล้วอ่ะ เราก็ต้องเดินต่ออีก 70 เมตร เพื่อถึงประตูสวรรค์ ตรงจุดประตูสวรรค์เนี่ยจะมีให้ขอพรอะไรเยอะแยะมากมายครับ ซึ่งอธิษฐานได้เพียง1ข้อนะครับ คือระหว่างสองข้างทางที่ผมเดินเข้ามานะครับ ผมก็จะเห็น นักท่องเที่ยวเนี่ยเอาก้อนหินแบบมาวางเรียงตั้งให้เป็นสูงๆใช่ไหมครับ คือ ความเชื่อของนักท่องเที่ยวในแถบเอเชียตะวันออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนญี่ปุ่นที่เข้ามาเนี่ย มีความเชื่อกันว่าการเรียงหินนะครับ ให้สูงคล้ายๆเจดีย์แล้ว แล้วขอพรนะครับ จะทำให้ชีวิตเนี่ยเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ บางจุดนะครับ เราจะเห็นว่ามีการเอาไม้เนี่ยครับไปพยุง ผนังถ้ำหรือก้อนหินเนี่ยครับเขามีความเชื่อที่ว่าการที่เอาไม้เนี่ยครับไปพยุงก็คือเหมือนกับพยุงหน้าที่การงาน แล้วก็ พยุงเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ เพื่อที่จะให้อายุเนี่ยครับอายุยืนความเชื่อของในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการทำลายสภาพแวดล้อมครับของสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆ ซึ่งอันนี้ก็ควรใช้วิจารณญาณครับว่าเราจะควรวาง หรือเราจะเก็บกิ่งไม้เนี่ย ในแนวธรรมชาติเนี่ยมาวางตั้งๆแบบนี้หรือเปล่า แล้วจุดตรงนี้นะครับก็คือจุดของประตูสวรรค์ เขามีความเชื่อกันว่าตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ อยู่เนี่ย เขาให้เรามายืนอยู่ตรงสัญลักษณ์นี้ แล้วก็มองขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็แบบพนมมือแล้วก็ ให้พูดชื่อของเราแล้วก็อธิษฐานได้หนึ่งครั้ง สวยมากๆสวยมาก นี่ เราเดินข้ามไปก็จะไปอีก มิติหนึ่ง เป็นช่องลมพอดีด้วย ลมผ่าน เย็นมาก สัญลักษณ์ฟ้าอยู่ด้านบนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยต้องเป็นเสียงบอกชื่อเสียงเรียงนามตัวเองและสิ่งที่อยากได้ อันนี้เป็นดินรถไฟตรงไหน
นู่นฟ้าอยู่นู่นที่โฟกัส
หลังจากที่เราขึ้นไปถึงประตูสวรรค์หรือที่เรียกกันว่า ประตูฟ้าดินนะครับ เราก็ได้ทำการอธิษฐานแล้วก็ ขอพรไปที่เรียบร้อยครับ1ข้อ แล้วก็จากจุดที่เราเดินมาเนี่ยไม่ไกลจากประตูสวรรค์เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมองตรงจุดนี้ครับว่าด้านบนเนี่ยมันจะเป็นแบบ รูผนังถ้ำขนาดใหญ่ครับ ที่มีแบบรูปคล้ายรูปหัวใจครับนับว่า ตั้งแต่ที่เราขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เราเดินมาทั้งหมดระยะทางทั้งหมดเนี่ย800 เมตร ถามว่าเหนื่อยไหม แต่ก็พอได้เห็นสิ่งที่ แปลกๆใหม่ๆตามธรรมชาตินะครับ รู้สึกว่าความเหนื่อยเนี่ยมันหายไปเลย แล้วก็มีลมพัดเย็นสบาย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดของ ช่องเขาครับ ก็จะมีลมเนี่ยพัดผ่านตลอด แล้วก็แบบเย็นมากด้วยครับ
เพื่อน ผมล่วงหน้าขึ้นมาก่อนครูเอนะครับพอดีว่า ครูเอ เหนื่อย พักอยู่ส่วนผมก็แย่เหมือนกัน ต้องบอกว่าทริปนี้เป็นการเดินทางที่ ใช้พลังเยอะมากครับสำหรับการมาเขาทะลุแห่งนี้นะ แต่พอขึ้นมาข้างบนนี้แล้วเนี่ย ต้องบอกว่า ว้าว หายเหนื่อยครับ ดูบรรยากาศลมเย็นมาก ก็ สิ่งที่เราตั้งใจกันอย่างที่บอกไปว่าเราจะมาดูแสงแรกที่นี่กันในวันนี้ แต่ก็เราพยายามเต็มที่ละ ก็ยังไม่ได้นอนกันเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้ ก็ จะเต็มที่แล้วล่ะ แต่ว่ามันคลาดจากแสงแรกไปนิดหน่อย เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นเร็วมาก แต่อย่างน้อยบรรยากาศที่เราได้เห็นเนี่ย มันก็ทำให้เราหายเหนื่อยกัน แย่เลยเหมือนกันแต่ก็คุ้มนะ แต่ก็น่าเสียดายที่พยายามเต็มที่แล้วเรามาไม่ทันแสงแรกจริงๆ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้สายนะ ตี 5:30แต่ที่มันไม่ทันเพราะว่าตรงนี้มันสูงแล้วแสงมันค่อนข้างที่จะมาไว
ตอนนี้เราก็มาถึงบนยอดแล้วนะครับ โอ้โห เราขึ้นมาตั้งแต่ตี 5เรามาถึงประมาณ7 โมง แต่เรานอนอยู่ข้างล่างโน่นเรานอนอยู่ตรงนู้น นอนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ไหว เหนื่อยมาก เขาขับรถมา10 ชั่วโมง สิ่งที่ได้เห็นนี่คือ หายเหนื่อยขึ้นมาแล้วหายเหนื่อย ระหว่างทางที่เราเจอถ้ำที่เป็นรูปหัวใจ แล้วก็เจอประตูฟ้าดิน ตรงนั้นนะเขามีจุดความเชื่อว่า ถ้าเกิดไปยืนอยู่ตรงคำว่าฟ้าแล้วเอ้ยคำว่าดิน แล้วก็มองไปที่ฟ้าแล้วเขาจะให้อธิษฐานและขอพรได้อย่างหนึ่ง สวยมากสวยมาก นี่มองไปรอบๆ เดี๋ยวเราจะเอาโดรนบิน
บินให้ทุกคนดูวิว
อธิษฐานต้องเอ่ยชื่อเสียงดังๆด้วยนะ
ไหน กว้างกว้าง
ไททานิกเลยอะหัวมุม อย่างนี้ แล้วก็หันอย่างนี้ ต้องยืนอย่างนี้
มีอะไรเอาวิวสวยๆกลับไปฝากเพื่อนๆ โดย Mavic DJI Mavic Pro ตัวเอง
ต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือการมาจังหวัดชุมพรครั้งแรกของผมเองเลยนะครับ ระยะทางเนี่ยที่เดินขึ้นมาเนี่ยครับก็ราวๆ1 กิโลเมตรพอดีครับเดี๋ยวเราก็ จะลงกลับไปอีก1 กิโลเมตรก็เท่ากับว่าระยะทางไปกลับเนี่ย2 กิโลเมตรผมยืนอยู่จุดนี้เขาเรียกว่าลานเทวดาสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับได้จัดได้ว่าเป็น 25 อันซีนของประเทศไทยอีกด้วย นับว่าเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆนะครับของรายการ GoodTravel เที่ยวไหนดี เลยนะครับที่เรามาถึงจุดชมวิวลานเทวดาณจุดนี้นะครับพอเราขึ้นมาถึงเนี่ยสังเกตนะครับเราจะเห็น วิวทัศน์เนี่ยด้านล่างเนี่ยมองเห็นภูเขาน้อยใหญ่ที่ล้อมรอบรวมทั้งหมู่บ้านสวนยางและสวนปาล์มต่างๆนะครับพื้นที่ป่าที่เป็นพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านนะครับถ้าเกิดว่าใครได้มาแบบผมเนี่ยจะได้แบบสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆจริงๆครับที่หาไม่ได้ในเมืองหลวงครับต้องมาหา ตามต่างจังหวัดแบบนี้แหละครับสุดยอดมาก
ตาบวมเลยนั่งรถมาขับรถมา10 ชั่วโมง
หลังจากที่เราได้อยู่ที่จุดชมวิวลานเทวดานะครับก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วเราก็จะต้องกลับลงไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่เราไม่รู้เลยว่าตอนขามาเนี่ยมันจะเป็นช่วงแสงที่แบบแสงไม่มีเลยครับช่วงตี 5ที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยว่าโอ้โหระยะเวลาที่เราปีนขึ้นมาเนี่ยทางนี่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบชันมากครับแล้วก็ บันไดเนี่ยค่อนข้างที่แบบว่าจะลื่นมากครับยิ่งถ้าเกิดว่าใครมาฤดูฝนเนี่ยจะต้องแบบระมัดระวังตัวเป็นพิเศษเลยครับ เราใช้เวลาลงจากลานเทวดาเนี่ย ลงไปข้างล่างครับถ้า ไม่พักไม่ได้เลยเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณ 30 ถึง 45 นาทีครับในการลงไปแต่ถ้าเกิดว่าการลงเนี่ยจะต้องค่อนข้างที่แบบว่าจะต้องมีความระมัดระวังสูงเพื่อที่ไม่ให้เกิดอันตราย กับการที่จะลงไปข้างล่างครับ คือหลังจากที่เราเดินลงมาจากด้านบนนะครับ ที่ลานเทวดาเนี่ย เราใช้เวลาเดินประมาณ 40 ถึง 50 นาทีครับ มีแบบพักบ้างครับ พอเรามาถึงจุดด้านล่างเนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาประมาณสักที่ผมดูเวลานะตอนนี้นะครับ ก็คือ 8:30 น.ผมก็เลยเหลือบไปเห็นถ้ำธารน้ำลอด ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่พลาดไม่ได้เลยครับ อย่างที่บอกครับว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยจัดอยู่ในอันซีน 25 ของประเทศไทย ซึ่งเป็น แหล่งที่สุดยอดมากๆ แล้วก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เป็นสำนักสงฆ์นะครับ ที่ชื่อว่าถ้ำธารน้ำลอด ซึ่งภายในเนี่ยผมได้เดินเข้าไปนะครับ ทางชาวบ้านได้บอกว่า น้ำนะครับจะ ไหลแบบนี้ครับทั้งปี เป็นน้ำที่อยู่ ใต้ผนังถ้ำซึ่งเป็นโถงยาวเนี่ยครับยาวประมาณ 2 กิโลเมตร สวยงามมากครับ น้ำเนี่ยไหลผ่านทั้งปี แล้วก็ให้บรรยากาศที่แบบว่าสงบ แล้วก็ร่มรื่น แล้วก็ให้ความสวยงามมาก และที่สำคัญนะครับ ชาวบ้านได้บอกว่าณที่แห่งนี้ครับ โบราณเนี่ยเขาใช้เป็นที่สัญจรข้ามระหว่างเทือกเขาไปอีกฟากหนึ่งของภูเขานี้ครับโหเป็นที่ที่แบบว่าสุดยอดมาก
อืม
หลังจากที่เราขึ้นไปบนยอดเขาเมื่อกี้นะครับ อันนี้เราก็ลงมา ถ้ำธารลอดน้อย นี่มีลำธารสวยงามมาก ซึ่งแบบทางจริงมากๆมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลย ก็ได้มีที่หนึ่งคือที่กาญจนบุรี เดินเข้าไปดูเรื่อยๆเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันเรื่อยๆนะครับเดินเข้าไปดูถ้ำ โอ้นี่สวยเป็นคลอง คือปีต่อไปหน่อย คือการที่มีลมผ่านเข้ามาแสดงว่าข้างในที่ ต้องไปทะลุอีกด้านหนึ่งเพราะว่ามีลมผ่านจากด้านในออกมา เสียงตก น้อยมาก เราประมาณนี้ครับถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวเลย มาก
เอ๊ะ อะไรอ่ะ เสียง มีค้างคาวด้วย
ภายในถ้ำก็มี แบบนั้นอยู่ใช่ไหม ภายในถ้ำนี่ก็จะมีค้างคาวเต็มไปหมดเลยครับ หินย้อยสวยงามมากแต่ลุงเมื่อกี้บอกว่าหินย้อยโดนตัดไปเยอะด้วยมีคนมาก็ตัด
แร่ธาตุเยอะ อืม ที่มุมนี้สวย เนี่ยพี่เอ
คือทุกครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหลงถ้ำหรือเราติดป่า เราต้องดูทิศทางลมตอนนี้ ซึ่งดูอย่างนี้มีลมออกมา แสดงว่า ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มีลมผ่าน แสดงว่าตรงนั้นมีทางออก ทางไหนเนี่ยเดินตรงเข้าไปหรือว่าไง
ขึ้นขึ้นขึ้น
ตรงหรือขึ้นมีทางไป
ไม่มีนะตันแล้ว
น่าจะขึ้นเหรอ
มันจะเป็นไม้อ่ะ แต่อันตรายนะ ตกน้ำได้เลย
เดี๋ยวก่อน อันนี้ตรงเข้าไปหรือว่าขึ้นมาข้างๆเนี่ย ตรงเข้าไปหรือว่าไง ไปข้างๆนี่เหรอ สุดยัง ฮะ สุดแล้วไม่มีอะไรแล้วเหรอ แล้วเดินตามน้ำไปไม่ได้เหรอ
โทรศัพท์ ถือ
ได้ยินเสียงลมด้วย
อืม
ตอนนี้นะครับเราก็เดินเข้ามาใน ถ้ำธารน้ำลอด นี่เป็นทางน้ำยาว เข้าไปข้างใน แต่ตอนนี้เรามาสุดได้แค่นี้ แต่ถ้าจะเข้าไปอีกเราต้องมีเรือเข้าไป ต้องติดต่อ คนพื้นที่ ซึ่งว่าถ้าเข้าไปอีกอ่ะ น่าจะสวยมากๆ เสียดายมาก วันนี้เรามาถึงแค่สุดตรงนี้ ได้ยินเสียงเหมือนเป็นน้ำตกเลยอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีลมผ่านมาเรื่อยๆ เนี่ยลมเนี่ยต้องเป็นลมจากน้ำตกแน่ๆเลย
มันน่าจะใช่
น้ำไหลเข้ามาด้วยนะ
น้ำไหลออกมา อยากไปมาก แต่ไม่รู้ทำไงดีถึงจะได้ไป
น้ำมันลงเมื่อกี้ลุงบอกว่าน้ำมันลงแล้วมันก็ไอ้นี่ไม่ได้ น้ำมันลงแล้วมันเข้าไม่ได้
อ๋อถ้าน้ำขึ้นเขาได้
ใช่ถ้าน้ำขึ้นเขาก็จะเลื้อยเข้าไป
ติดหิน
ข้างในมีสมบัติอยู่ป่ะพี่
น่าจะสมบัติขึ้น
ของหลงวะเนี่ย เป็นโลของหลงใช่ไหมก็รถจอดข้างหน้าเดินเข้ามาได้เลย
ใช่ ก็เดี๋ยวเอาของหลงมาเดินฉากเดียวไง ผ่านฉากเดียว
ลุยน้ำเดินลุยน้ำแค่นั้นแหละ
น้ำลึก
น้ำน่าจะ
เอาของหลงมาลุยฉากเดียวแล้วให้ไปตามเลย
ก็เราก็ได้เดินเข้ามานี่ครับจนสุดทางเดินแล้วนะครับ ก็ เราก็อยากไปมาก เพราะว่าด้านในเนี่ย น่าจะเป็นทางลอดเข้าไป โผล่ของอีกฝั่งหนึ่งของถ้ำอย่างที่ลุงชาวบ้านเขาบอกนะครับ ก็เอาไว้คราวหน้า เราจะต้องหาวิธีทางเข้าไปข้างในให้ได้ วันนี้นี่เราก็เสร็จภารกิจประมาณสัก9 โมงครับ เดี๋ยวเราก็ จะออกไปข้างนอกแล้ว อย่างที่บอกครับว่าตั้งแต่เริ่มภารกิจเลยวันนี้ตั้งแต่เราขับรถมาเนี่ย ใช้เวลา 7 ชั่วโมงจากกทมนะครับมาถึงจังหวัดชุมพร ถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากๆครับกับประสบการณ์ที่เราได้มาพบมาเห็นในวันนี้นะครับ ตั้งแต่เราขึ้นไป ไหว้พระด้านบน เราได้ไปเห็นประตูเทวดา แล้วก็ขึ้นไปถึงลานเทวดา แล้วพอเราลงมาข้างล่างเนี่ย เราก็มาเห็นถ้ำธารน้ำลอดเนี่ยที่มีน้ำ ไหลตลอดทั้งปีเนี่ยครับที่น้ำพวกนี้เนี่ยเอาไว้เลี้ยงหล่อเลี้ยงเกษตรกรที่อยู่ในละแวกนี้ อย่างที่บอกครับธรรมชาติเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสวยงามมาก แล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยที่ผมบอกว่า มันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับ ก็อยากให้ ทุกคน วันหยุดว่างๆเนี่ย ได้ออกมาท่องเที่ยวเพื่อรับ ประสบการณ์ใหม่ๆ ซึมซับธรรมชาติ ซึมซับอะไรที่สวยงามเนี่ยเข้าไป เพื่อที่แบบว่าอีกวันหนึ่งเนี่ยเราจะกลับไปทำงานในเมืองหลวง เรามาพักผ่อนเพื่อให้สุขภาพของเราเนี่ย ดีขึ้น ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ก็ติดตามรายการของเรารายการ GoodTravel เที่ยวไหนดี ในเทปต่อไปเนี่ยเราจะไปที่ไหนเนี่ยรายการ GoodTravel ในเทปต่อๆไปด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเวลาเราหมดแล้วก็กราบสวัสดีแล้วก็ติดตามกันในเทปต่อไปครับ สวัสดีครับ